Gareth Bale เป็นหนึ่งในนักฟุตบอลชาวเวลส์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล มีเรื่องราวที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยความสำเร็จมากมาย ดังนี้ค่ะ เส้นทางอาชีพที่โดดเด่นและจุดเปลี่ยนสำคัญ เริ่มต้นในตำแหน่งแบ็กซ้ายหรือ left back เบลเริ่มต้นอาชีพกับสโมสรเซาท์แฮมป์ตันในตำแหน่งแบ็กซ้าย และเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดอันดับ2ที่ได้ลงเล่นให้กับสโมสร ในขณะนั้นรองจาก ทีโอ วาลคอต ช่วงเวลาที่ท็อตแนมฮอสเปอร์เขาย้ายไปร่วมทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ในปี 2007 ช่วงแรกที่สเปอร์สเขาเคยเล่นในเกมลีกถึง 24 นัดติดต่อกัน โดยที่ทีมไม่ชนะเลย ซึ่งทำให้มีเสียงวิจารณ์เกิดขึ้น จุดเปลี่ยนสู่ปีกซ้ายจอมทำลายล้าง ผู้จัดการทีมแฮร์รี่ เรดแนปได้เปลี่ยนตำแหน่งของเขาจากแบ็กซ้ายมาเป็นปีกซ้ายหรือปีกตัวรุก ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ที่สุดในอาชีพของเขา ด้วยความเร็วที่น่าทึ่ง และการยิงที่ทรงพลัง เขาได้สร้างปรากฏการณ์อันน่าจดจำ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมที่พบกับอินเตอร์มิลาน ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่เขาเล่นงานกองหลังระดับโลกอย่างไมคอน จนแทบไปไม่เป็นเลย ค่าตัวสถิติโลกและราชันชุดขาว ในปี 2013 เบลย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติโลกในขณะนั้น ประมาณ 85.3 ล้านปอนด์ ความสำเร็จกับเรอัลมาดริด เขามีบทบาทสำคัญในยุคที่เรอัลมาดริดประสบความสำเร็จอย่างสูง โดยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถึง 5 สมัย ในบรรดาประตูสำคัญที่เขาทำได้ได้แก่ ลูกโหมทำประตูในนัดชิงชนะเลิศ ลาเดซิมาแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2014 ประตูจากการวิ่งแซงคู่แข่ง มาร์คบาตรา ในนัดชิงชนะเลิศโกปาเดลเร ปี 2014 ซึ่งเป็นประตูที่แสดงถึงความเร็วเหนือมนุษย์ ประตูจักรยานอากาศสุดสวย ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2018 ที่พบกับลิเวอร์พูล ซึ่งถือเป็นหนึ่งในประตูที่สวยที่สุดในประวัติศาสตร์นัดชิง วีรบุรุษของทีมชาติเวลส์ ผู้นำแห่งมังกรแดง เบลเป็นผู้นำและผู้เล่นคนสำคัญของทีมชาติเวลส์มานานกว่า 15 ปี สร้างประวัติศาสตร์ เขาพาเวลส์ผ่านเข้ารอบสุดท้ายของศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป หรือยูโร ได้ถึง 2 ครั้ง 2016 และ 2020 และที่สำคัญที่สุดคือ การพาเวลส์ผ่านเข้ารอบสุดท้าย ฟุตบอลโลก 2022 ได้สำเร็จ ซึ่งเป็นการรอคอยอันยาวนานถึง 64 ปี สถิติส่วนตัว เขาเป็นผู้เล่นที่ลงสนามให้กับทีมชาติเวลส์มากที่สุด 111 นัด และเป็นผู้ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของทีม 41 ประตู